สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคามีโปรน่าสนใจนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone นะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือนของ iPhone สอง รุ่นนะครับที่จะสรุปมาให้ได้ดูกันในคลิปนี้ ซึ่งก็จะเป็น iPhone 14 แล้วก็ iPhone 14 Plus นะครับทั้ง สอง รุ่นนี้ต้องบอกว่าเหมือนกันทุกอย่างต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone 14 ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วเท่ากันกับ iPhone สิบสาม แล้วก็ iPhone สิบห้า นะครับส่วน iPhone 14 Plus ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว เท่ากันกับทางด้าน iPhone สิบสี่ Pro Max สิบห้า Pro Max นี่ก็จะเป็นความแตกต่างของ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus นะครับ ราคาปัจจุบันมีการลดราคาลงมาทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วทั้ง สอง รุ่นนี้ราคาก็จะต่างกันอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทเท่านั้น ชอบจอใหญ่แนะนำ สิบสี่ Plus นะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากจะได้เป็นจอใหญ่มากนัก ก็แนะนำเป็น iPhone 14 คลิปวันนี้นำราคาล่าสุดในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมมาอัปเดตให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับโปรส่งท้ายเดือน มีคูปองส่วนลด มีโค้ดส่วนลดแจกให้มากมายนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus ไปดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็น iPhone 14 นะครับ ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรง เป็นร้าน Lastmore นะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน แล้วตอนนี้ Lazada มีการจัดโปร Payday นะครับ เริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม มีคูปองส่วนลด มีโค้ดส่วนลดนะครับ คูปองส่งฟรี แจกให้มากมายนะครับ อยากจะซื้ออะไรก็กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปเลือกได้เลยว่าเราสนใจอยากจะซื้ออะไรในตอนนี้ ส่วน iPhone 14 ร้านนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าขายโดยทาง Apple โดยตรง ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ถ้าเก็บคูปองได้นะครับก็นำมาใช้ลดเพิ่มราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน ประมาณนี้ มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ ห้า สีนะครับ ความจุก็มี สาม ความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินนะครับก็เลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การผ่อนชำระ เราก็เลือกได้เลยนะครับในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ ส่วน iPhone 14 Plus ร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio ซึ่งร้าน iStudio นะครับก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าด้วย แต่แนะนำนะครับให้มาสั่งซื้อผ่าน Lazada จะได้ราคาพิเศษแล้วก็มีส่วนลดเพิ่มให้ด้วยนะครับจากราคาปกติ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับสั่งซื้อวันนี้ลดเหลือเพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้ ในส่วนของสีก็มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ หก สี ความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus จากทางด้านแอป Lazada นะครับเลือกมาให้ดูรุ่นละ หนึ่ง ล้าน ชอบรุ่นไหนนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับไปเช็คราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 14 ต้องบอกว่ามีค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งร้านที่ผมเลือกมาก็จะเป็นร้านที่ขายโดยทาง Apple โดยตรง เป็นร้าน Shopee Mall นะครับสำหรับ iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ตอนนี้มีเหลือเฉพาะรุ่นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์แล้วก็สีมีค่อนข้างจำกัดนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามสิบห้า บาทสำหรับรุ่นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินนะครับก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือนนะครับจัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี อีกรุ่นหนึ่งสำหรับ iPhone 14 Plus นะครับจากทางด้าน Shopee นะครับร้านที่ผมเลือกมาให้ก็จะเป็นร้านจากทาง iStudio สำหรับ iPhone 14 Plus จากราคาปกติ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้เป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน แต่ว่าตอนนี้สินค้าจะหมดชั่วคราวนะครับวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับหรือว่าการซื้อแบบติดโปรมาดูราคาในช่วงปลายเดือนกันนะครับว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่มีโปรโมชั่นมีราคาน่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 14 ราคาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์มีให้เลือก สี่ สีนะครับสีฟ้า สีม่วง สีดำ แล้วก็สีขาว ราคาการซื้อพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถ้าย้ายค่ายนะครับมีส่วนลดให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้น โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันห้าร้อย ถ้าย้ายค่ายก็เหลือ หนึ่งหมื่น สี่พันห้าร้อย โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย ทั้งสามโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ส่วน iPhone 14 Plus จาก dtac นะครับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่วงปลายเดือน ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสองพันสามร้อย บาท ย้ายค่ายลด หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันสามร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท โปร ห้าเก้าเก้า ราคา สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับทุกโปรก็มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนเหมือนกัน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone 14 หรือว่า สิบสี่ Plus จาก dtac สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 14 ลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ย้ายค่ายลด หนึ่งพัน นะครับเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด สาม ความจุ ในส่วนของสีก็มีประมาณ หก สีนะครับส่วน iPhone 14 Plus เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นแปดพัน สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับย้ายค่ายลดให้ หนึ่งพัน เหมือนกัน ราคาเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย มีให้เลือก สาม ความจุนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สำหรับสีมีครบทุกสีนะครับวิธีการสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็น iPhone 14 หรือว่า สิบสี่ Plus นะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ ais ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะไปซื้อด้วยตัวเองไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ไปได้เลยที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 14 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ถ้าสั่งออนไลน์นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของ True นะครับเขามีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย สำหรับสีตอนนี้มีเหลือ สอง สีเท่านั้นก็คือสีม่วงแล้วก็สีฟ้านะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบ เริ่มกันที่แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ทั้ง สาม โปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญา สิบสอง เดือนนะครับลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย เมื่อเปิดเบอร์ใหม่นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่ายนะครับสัญญา สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย โปร แปดเก้าเก้า อีกโปรหนึ่งราคา สองหมื่น ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือนย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ส่วน iPhone 14 Plus นะครับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสามพันสามร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าลูกค้าใหม่ราคา สองหมื่นสามพันสามร้อย นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทโปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สองหมื่นสามพันสามร้อย นะครับย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันสามร้อย เหมือนกันเมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True เราก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทโปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดเก้าเก้า นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดจากทางด้านค่าย True นะครับสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus ถ้าใครที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone สอง รุ่นนะครับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus ท่านชอบแบบไหนนะครับก็สามารถนำข้อมูลของราคานำข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ